สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะได้เลยค่ะขอบคุณที่มาหานะคะ
วันนี้นะคะพี่แว่นศรีรัตน์โยธินกุลค่ะก็อยู่กันที่งาน Night at the Museum นะคะ ครั้งที่ สิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะ
อันนี้
จะบอกว่า
เกมอะไรเหรอ
นัดน้องไว้คนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะไปบ้านผีสิงนะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ย พี่แว่นอะ
แกล้งแกล้งไปไปไปงมไหมพี่ภู
อยากจะแบบว่าลองฝีมือตัวเองก่อนว่า นักบาสเก่าเนี่ยจะไปปาเป้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างปาโป่งปาโป่งปาโป่งเดี๋ยวไปดูกันว่า
อยากลองได้ไหมคะเอ้ยสวัสดีค่ะ
ฝีมือยังคงอยู่หรือเปล่ามาค่ะเดี๋ยวไปที่นี่ก่อนเลยค่ะเกมปาโป่ง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นั่นไงบอกแล้ว แต่ว่าเราปาแม่นมากค่ะ ไปอยู่ตรงมุมนั้นนะ สวัสดีค่ะ
ได้สวัสดีค่ะพี่แว
น้องเซียงเซียงนะคะ นี่ค่ะ
นสวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้มาในงานของเอ่อที่มิว่เซียม
นี ดู dress code หนูก่อนเอ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด อ่า
องานวัดงานใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นต้องให้เอ่อแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนอ่า
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงเสียงพรสวงนะคะ
ค่ะเอาไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ชื่อผู้เหรอ
ไม่ชื่อผู้คือชื่อในละครค่ะ
อ๋ออ้าวโหยนึกว่า
เออ
เออ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ซุ้มนี้แล้วค่ะ เขาเรียกว่าซุ้ม
เฮ้ยน่ากลัวมากเอา
ยัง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 โห acting มาก่อนเลยนะ ก็คือเขาเรียกว่า หลอนฮะ หลอนซ่อนไทยค่ะ
อุ้ยน่ากลัวมากเพิ่งเห็นชัดๆนั้นหนูกลัวหนูกลับแล้วนะ
แล้วตอนนี้นะคะ ก็อยู่กันที่ Ghost Tower
Tower Ghost อีกแล้ว
Ghost อีกแล้วค่ะ
ผีอีกแล้วอ่ะแม่
แต่ว่า Power เป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเลย
ค่ะ
ต้องเบานิดนึง
ชอบโซนหลอนซ่อนไทยค่ะ แล้วก็ชอบตั้งแต่การอธิบายแต่ละจุดแต่ละสถานที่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 เขาพาไปชมอะค่ะ แล้วก็หลอนหลอนไปในตัวด้วย
ตอนนี้ที่กำลังสนใจจะเป็นโซนเรื่องผีค่ะ เพราะว่าแบบมานี่เพราะว่าอยากดูตรงโซนเรื่องผี แต่ว่าพอเดินดูเราก็รู้สึกว่าตรงอื่นก็น่าสนใจ
เป็นโซนดมกลิ่นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่ามันดมกลิ่นได้หลากหลาย แล้วก็ได้ทายทั้งแบบทั้งดอกไม้ชาเย็น แล้วก็หลาย ๆ อย่าง
ที่สนใจก็คือน้องสนใจปลาโป่ง แล้วก็อยากไปดูที่บ้านหลอนซ่อนไทยอะไรตรงนั้นนะครับ
So I love those kinds of events. It brings the culture closer to those who really want to learn about um, about the Thai, uh, about Thai, about the country itself, the culture, and about Thainess. So this is was exactly what I was looking for.
Um, I really like the how respectful the Thai people are and very welcoming, um, welcoming us into their culture, and we get to learn a lot. And you know, we get to speak English to the Thai people, and they can teach us Thai. So
Definitely, yeah.
yeah, it's great.
Yeah, you are amazing. I love Thailand.
Come to Thailand.
Yeah, come to Thailand, definitely.
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อเนื่องให้กับคนไทยนะครับ ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดี และบรรยากาศตอนนี้กำลังดีเลย
มาเข้าร่วมกิจกรรม Night of Museum อยู่ตลอดแล้วค่ะ แล้วก็เลยอยากให้มิวเซียมสยามเนี่ยจัดกิจกรรมนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นานๆนะคะ จะได้มาทุกปีเลยค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ อบอุ่นสนุกสนานครับผม
สนุกมากค่ะ รู้สึกว่างานมันมีแบบกิมมิคอะไรที่มันต่างแตกต่างกันในแต่ละบูธมากๆ
แล้วก็ไม่เคยเห็นไหม
ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็เราได้ความรู้ในแต่ละเรื่องด้วย ในเรื่องวัฒนธรรมไทยต่างๆ มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ ก็คือจะมีถึงวันพรุ่งนี้เนาะวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็งานหน้าต่อๆไปก็จะมีมาเรื่อยๆ รอติดตามข่าวสารได้เลยค่ะ